สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพาพ่อแม่พี่น้องมาเอ็ดไวน์ค่ะ เอ็ดไวน์น้ำผึ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ็ดไวน์น้ำผึ้งไว้ดื่มค่ะ น้ำผึ้งมีสรรพคุณมากมายหลายอย่างค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีวิตามินหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ตามสรรพคุณของน้ำผึ้งเลยค่ะ ไวน์น้ำผึ้งดื่มดีเจริญอาหารค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่พาเอ็ดน้ำสองลิตรค่ะ กับ น้ำผึ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นน้ำผึ้งป่าค่ะ น้ำผึ้งป่าห้าร้อยห้าสิบกรัม พ่อแม่พี่น้องเราใส่น้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งบ้าน น้ำผึ้งเหลงเผลือก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะ ยีสต์ค่ะ ยีสต์เจ็ดกรัม แล้วก็โคตรค่ะพ่อแม่พี่น้อง โคตรสำหรับกรอก อันนี้ก็ละเป็นแบบขวดแบบง่ายๆค่ะ เอ็ดง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะค่ะ มีน่าเลยกับเอ็ดเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เสื้อขวดพลาสติกก็ได้ค่ะ ขวดน้ำเฮานะคะ ที่สำคัญ น้ำอย่าเฮอะเยอะฮ้อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำนี่เราฮ้อนไม่ได้ค่ะ ต้องต้องเซกน้ำก่อนเด้อค่ะ ต้มสุกแล้วก็ต้องปล่อยให้น้ำอุ่นๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ๊ะเผื่อจัง เอ๊ะเผื่อจังต้องระวัง เอ๊ะเผื่อจังต้องอัน มีเฮอน้ำฮ้อน เพราะว่า คันน้ำฮ้อนโพด ยีสต์เฮาละตายค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันยีสต์เฮาตายมันละมีเกิดการ มักเกิดขึ้นค่ะเฮาละได้กินแต่น้ำผึ้งผสมน้ำตะซื้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะกับประมาณนั้นค่ะ เออน้ำอุ่นๆประมาณ ประมาณสามสิบเจ็ดองศาค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันน้ำเย็นโพด ยีสต์ก็ละทำงานได้ไม่ดีค่ะ น้ำอุ่นๆยีสต์ละทำงานได้ดีค่ะ โอเคเรามาลงมือกันค่ะ ก็ต้อง ขอกดระวังก็คือเยอะน้ำฮ้อนโพดค่ะ แล้วก็อย่าเย็นโพดค่ะ เท่านั้นค่ะ เย็นกะ ละเออน้ำอุ่นๆค่ะ ประมาณสามสิบเจ็ดองศาประมาณนั้นค่ะ อันนี้ก็ละเป็นสูตร บ้านๆเนาะค่ะ เอ็ดแบบง่ายๆสไตล์แม่ผ้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้เพลือลายค่ะ น้ำผึ้งค่ะ หอมขนาดค่ะแต่ต้องเป็นน้ำผึ้งแท้ด้วยค่ะ น้ำผึ้งแท้แล้วมี วิตามินหลายสิ่งหลายอย่างค่ะพ่อแม่พี่น้องสรรพคุณดีหลายๆค่ะ น้ำผึ้งแท้แล้วเป็นน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งเลี้ยงไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เอ็ดถ้าเอายีสต์กระป๋องนี่อันนี้กระป๋องเอ่อของ กระป๋องของน้ำผึ้งนะคะ ข้นค่ะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ เสิร์ฟยีสต์ลงไปแล้วค่ะคนให้มันละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็กรอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เอ็ดแบบง่ายๆคือเก่าค่ะ กรอกสักโคตรค่ะ ไวน์น้ำผึ้งดื่มดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีสรรพคุณมากมายค่ะ วิตามินต่างๆค่ะ ไวน์น้ำผึ้งดื่มดีเจริญอาหารค่ะ ขวดหนึ่งค่ะ อันนี้เราเป็นขวดน้อยนะจักน้อยค่ะ เดี๋ยวป้าต้องเสิร์ฟ น้ำผึ้งบ้านเฮาก็หาง่ายพ่อแม่พี่น้อง สองโคตรค่ะ เหลืออยู่ได้ค่ะ มีแม่นมีตัวนี้ด้วยค่ะ เหลืออยู่ค่ะ วันนี้สองโคตรค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เป็นมื้อที่สองค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปฏิกิริยาของมื้อที่สองค่ะ สีน้ำของไวน์น้ำผึ้งเปลี่ยนไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ ยีสต์กำลังทำงานค่ะกำลังฟดบอกๆเลยค่ะ <laughs> เบิ่งกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ขอโทษค่ะ โอเค เบิ่งเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องครัวค่ะ อ่านละหกนี่เลยค่ะเด้อ หกคู่มือแล้วค่ะห้องครัวพา ยีสต์กำลังทำงานค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สองค่ะ มื้อที่สี่ มื้อที่สี่ อาทิตย์หนึงก็เริ่มกินได้แล้วค่ะ มื้อที่สี่ก็เริ่มกินได้แล้วค่ะ เริ่มดื่มได้แล้วค่ะ พามาเบิ่งปฏิกิริยาของมื้อที่สองค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำสองลิตร ทวนอีกเทื่อนึงค่ะ น้ำสองลิตร ยี่สิบเจ็ดกรัม น้ำผึ้งห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เป็นน้ำผึ้งแท้ห้าร้อยห้าสิบกรัม ที่ป้าใช้เป็นน้ำผึ้งป่าค่ะ แล้วเป็นน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งบ้านเพลยก็ได้เมิดค่ะพ่อแม่พี่น้อง กำลังฟดปอกๆเลยค่ะ เบิ่งโคตรใหญ่ละ เห็นสัตว์กว่า เบิ่งโคตรใหญ่ดีกว่าค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองค่ะพ่อแม่พี่น้อง สีน้ำที่เห็นคือสีน้ำเปลี่ยนไปค่ะ ตอนนี้คือน้ำอ้อยค่ะ เป็นตาแซ่บหลายๆค่ะ พ่อแม่พี่น้องล่ะเพิ่มน้ำตาลเสื้อน้ำตาลก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสื้อน้ำตาลจะครึ่งโลก็ได้ค่ะ ในส่วนผสมแต่ว่างวดนี้พาไม่ได้เสื้อน้ำตาลกับป้าป้าคิดว่าในน้ำผึ้งมันกะหวานอยู่แล้วค่ะ พาก็เลยไม่ได้เสื้อค่ะ แต่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าแล้วค่ะ ไวน์ของเราเป็นมื้อที่ห้าแล้วค่ะ เฮามาเบิ่งกันค่ะว่าละเป็นแนวเลยค่ะ รสชาติละเป็นแนวเลยสีสันละเป็นแนวเลย ไวน์คันเก็บไปถึงแห้งน้ำแห้งใสขึ้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮามาดื่มกันมาซิมกันค่ะว่า ละเป็นแนวเลยค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าค่ะ น้ำเริ่มใสขึ้นค่ะ กลิ่นแรกของมันคือก็เลยได้กลิ่นของ ของน้ำผึ้งค่ะ ได้กลิ่นของน้ำผึ้งค่ะ ส่วนรสชาติก็ละคือ คือน้ำหมักทั่วไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ็ดไว้ดื่มได้เลยค่ะ เอ็ดไว้ดื่มเลยค่ะไวน์น้ำผึ้งดื่มดีเจริญอาหารพ่อแม่พี่น้อง น้ำผึ้งสรรพคุณมากมายค่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง เวลาพาเอ็ดน้ำหมักเวลาเอ็ด แบบนี้ค่ะพาเรานึกถึงสมัยตะกี้นะคะที่พาซื้อน้ำ น้ำมักน้ำมะย่อค่ะมาดื่ม น้ำมักน้ำมะย่อสมัยตะกี้นี่แพงหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมักน้ำมะย่อน้ำมะพุ่นเนาะค่ะ ที่ซื้อมา พาซื้อมาดื่มสมัยตะกี้นะคะแพงแพงสำหรับพาค่ะแต่ว่าพากะซื้อมาดื่มเพราะมัน มันดีหลายๆค่ะน้ำซุปนี้ดีหลายๆค่ะ เวลาเอสซุปเอฟเอ็มมักไวน์แล้วนึกถึงสมัยตะกี้ค่ะ สมัยคุมื้อนี้เอสเองค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเอสน้ำกันค่ะพ่อแม่พี่น้องเอสง่ายๆสไตล์แม่พาคือเก่านี่แหละค่ะ ไวน์อันนี้เราเป็นไวน์สดนะคะพาไม่ได้ต้มค่ะ แล้วมันละมีความสาในโตค่ะคันพ่อแม่พี่น้องเยอะ มีเยอะมันสากะ เอาไปต้มค่ะเพิ่นว่าต้มก็ดีค่ะมันจึงมีท้องเสียแต่ว่าผ้าดื่มผ้าก็มีท้องเสียค่ะผ้ามีมักต้มค่ะ ผ้าเอ็ดไวน์สดดื่มไปเลยค่ะ ไปไปถึงน้ำแห้งใสค่ะคันพ่อแม่พี่น้องไม่มักคือมันสากะเอาไปต้มสัก เอาไปต้มเอาไปนึ่งสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็โอเคแล้วค่ะ ความสามันก็ละหายไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยีสต์มันละหยุดทำงานค่ะ คันมีเวลากะเอ็ดไว้ดื่มไว้กินค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไวน์น้ำผึ้งดื่มดีเจริญอาหารค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่มาคุยมาแอนมาให้กำลังเจอกันค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากเบิ่งหนังให้ด้วยค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าใจค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้อันอัน แมลงค่ะแมลง แมลงอันที่มาตอมผลไม้นะคะ